ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องเล่าเรื่องของพวกเราวันนี้ ฉันจะมาเล่าเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆ แม่คะสุขสันต์วันเกิดค่ะ ฉันวางกล่องเครื่องประดับที่ห่ออย่างดีลงตรงหน้าคุณแม่สามีที่บ้านย่านบางกะปิ ข้างในเป็นกำไลทองคำวงหนึ่งราคากว่า สามหมื่น บาทฉันคาดหวังว่าพอคุณแม่เปิดออกจะพอใจ สุดท้ายในบรรดาทุกคนที่อยู่ตรงนี้ของขวัญของฉันก็แพงที่สุดคุณแม่สามีของฉัน ป้าสมพร เป็นคนรักศักดิ์ศรีชอบคำนวณรายได้ของลูกๆในบ้านถึงขั้นใช้สัดส่วนรายรับรายจ่ายมาตัดสินว่าใครให้ความสำคัญกับเธอมากน้อยแค่ไหนป้าชอบพูดเสมอว่าของเล่นหรูแค่ไหนก็สู้ทองจริงไม่ได้ ทุกครั้งที่ถึงวันหยุดหรือวันเกิดของป้าทุกคนต้องขบคิดหนัก ของขวัญจะไม่ให้ก็ไม่ได้จะสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ และก็ไม่ควรเวอร์เกินเพราะหาเงินมันไม่ง่าย ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมพอใกล้วันเกิดป้าน้องสะใภ้เล็ก ไอ้ก็ชวนฉันกับพี่สะใภ้ใหญ่ เมษา เปิดกรุ๊ปย่อยคุยกันว่าจะให้อะไรสุดท้ายเราตกลงกันว่าให้ทอง ไอ้เพิ่งเรียนจบไม่นานให้แหวนทองหนึ่งวงเมษารายได้พอใช้แต่มีลูกแล้วรายจ่ายเยอะ เลยซื้อสร้อยคอทองหนึ่งเส้นส่วนฉันยังไม่มีลูกและเพิ่งปิดโปรเจกต์พอดีได้โบนัสห้าแสนบาทพอโบนัสเข้าบัญชีสามีฉัน นนท์ก็รีบไปบอกแม่ ดังนั้นกำไลทองที่แพงที่สุดจึงตกมาที่ฉันเราสามคนเหมือนนักเรียนส่งการบ้านส่งของขวัญทีละคนเฝ้ารอคำตัดสินจากป้าสมพร ไอ้ยื่นแหวนทองก่อนป้าหยิบขึ้นมาบีบบีบแล้วเหลือบมองป้ายราคารอยยิ้มก็จางหายไปทันทีเมษารีบเอาสร้อยคอทองออกมาป้ามองป้ายราคาแวบเดียวแม้แต่แบบก็ยังไม่ดูแล้วก็มาถึงกำไลทองของฉันป้าคว่ำกล่องหาแต่ป้ายราคาพอเห็นแล้วหน้าก็หม่นลงไปทั้งแผง พวกเธอเอาอะไรพวกนี้มาประเหลาฉันเหรอ ป้าสมพระโกรธจัดตำหนิเราว่าขี้เหนียวกล้าสามคนรวมกันให้แค่ชุดทองปากว่ากระทบกระเทียบมือก็ไม่หยุดกลับเอาแหวนกำไลเอ้สร้อยคอใส่เข้ากับตัวเองแหวน หกพัน กว่าบาทสร้อยคอ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกำไล สามหมื่น กว่าบาทถึงจะเป็นวันเกิดครบรอบใหญ่แบบนี้ก็น่าจะไม่เรียกว่าขี้เหนียวแล้วไหมเมษาโกรธจนตาแดงสั่นตอนที่เธอแต่งเข้าบ้านนี้ทองมั่นสามชิ้นรวมกันยัง สามหมื่น บาทเองเดี๋ยวนี้ป้ากลับดูแคลนของขวัญพวกนี้ว่าขี้เหนียว ดูเสร็จป้าก็หันหอกมาที่ฉันคนที่ปกติอ่อนโยนที่สุด เธอไม่เพิ่งได้โบนัสห้าแสนเหรอวันเกิดฉันให้ของแค่สามหมื่นไม่อายหรือไงยังกล้าพูดสุขสันต์วันเกิดอีกนะ พูดให้ดูดีแต่ทำให้ดูขี้เหนียวแต่นี่มันกำไลทองกว่า สามหมื่น บาทนะตอนที่รับทองมั่นสามชิ้น สามหมื่น บาทจากเมษาเมื่อก่อนป้าก็ไม่เห็นว่าอายอะไรพอถึงคราวนี้กลับยังไม่พออีกอายอะไรนักฉันกดกลั้นความโกรธภายนอกนิ่งแต่ข้างในเบื่อหน่ายเต็มที่ ฉันหาได้ห้าแสนแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณคะโปรเจกต์นี้ฉันตามมาปีกว่าครึ่งอดหลับอดนอนกี่คืนทำโอทีเท่าไรออกทริปงานกี่รอบแล้วคุณละตอนฉันอดนอนทำงานคุณเคยมาทำกับข้าวให้ไหมหรือเคยช่วยอะไรไหมในฐานะลูกสะใภ้ฉันจ่ายให้คุณ สามหมื่น บาทก็ให้หน้ามากแล้วนะคุณเอาแต่บ่นว่าเราใช้เงินน้อยไม่ใส่ใจคุณแต่วันๆก็คิดจะคำนวณว่าใครหาได้เท่าไรแล้วใช้ให้คุณเท่าไรสนุกตรงไหนถ้าว่างมากก็ลองไปหางานทำดูสิคะป้าชะงักไปคงไม่คิดว่าฉันที่ปกติใจเย็นจะปะตู้ได้ฉันสบายๆแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะข้ามเส้นล่างสุดของฉันได้ ฉันแต่งงานมาได้สองปีทุกเทศกาลป้าก็ทำหน้าบึ้งเหมือนใครติดหนี้ทีแรกฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อกำไลทองฉันเสนอว่าให้ทุกคนออกของเท่าๆกันแต่ทั้งไอ้กับเมษาพยายามหว่านล้อมให้ฉันซื้อที่แพงกว่ากลัวป้าไม่พอใจแล้วไงล่ะก็ยังไม่พอใจอยู่ดีตอนนี้พอมาคิดฉันเสียดายชะมัดรู้แบบนี้เอาเงินไปใช้กับตัวเองให้สบายใจดีกว่าจากนั้นป้าสมพรก็นั่งลงกับพื้นร้องไห้โฮ ผู้ใหญ่คนหนึ่งพอไม่ถูกใจก็เอะโวยวายร้องไห้ไม่เลือกที่ฉันปวดหัวคนที่เมื่อกี้ยังหลบอยู่ข้างๆอย่างลุงประสิทธิ์กับพี่ชายสามีเอกเห็นท่าไม่ดีรีบพุ่งมา สองปีที่แต่งงานมาทุกครั้งที่ป้าใช้มุกนี้นนจะยืนข้างแม่แบบไม่มีเงื่อนไขแล้วค่อยมาขอโทษฉันทีหลังก็แม่ผมน่าให้หน้าแกหน่อยเขาบอกว่าเขารู้ว่าแม่ผิดจะขอโทษแทนแล้วไงเล่าฉันเดาผลลัพธ์ได้อยู่แล้วแต่ก็ยังแอบหวังว่าเขาจะพูดแทนฉันสักคำอย่างน้อยเงินที่ฉันหาได้ก็เป็นสินสมรสเหมือนกันฉันอดหลับอดนอนวิ่งงานก็เพื่อบ้านนี้ไม่ใช่หรือฉันจ่ายสามหมื่นบาทซื้อของขวัญให้แม่เขายังไม่พอใจจะให้ฉันเทห้าแสนหมดหน้าตักถึงจะพอใจหรือไงฉันไม่ใช่คนโง่ แม่ครับอย่าโกรธนะครับสุขภาพแม่ไม่ดีเรื่องนี้โทษพิมพ์เองเธอทำได้ไม่ดีเดี๋ยวผมให้เธอขอโทษแม่แม่ใจเย็นก่อนนะครับ สายตานนท์หันมาหาฉันเต็มไปด้วยการขอร้อง ฉันนิ่งไม่คิดจะเอ่ยคำขอโทษทำไมต้องขอโทษตลอดหลายปีมานี้ฉันเข้าใจเขาเสมอรู้ว่าเขาลำบากใจขั้นกลางระหว่างแม่ผัวลูกสะใภ้ทุกครั้งเป็นฉันที่ยอมก้มหัวก่อนแต่ฉันผิดตรงไหนเขาว่าอยู่ยากแล้วฉันละง่ายนักหรือนนเดินมาคล้องไหล่ฉันภายนอกเหมือนกอดอย่างสนิทแต่แท้จริงค่อยๆดันฉันไปใกล้แม่ เธอขอโทษแม่สักคำโทรกลับบ้านผมจะเป็นฝ่ายขอโทษเธอเองนะได้ไหมเธออยากได้อะไรผมซื้อให้หมดได้ไหม เขากระซิบปลอบแม่เป็นผู้ใหญ่หน้าบางเธอให้แม่ลงสวยหน่อยนะยิ่งเขาพูดฉันยิ่งเดือดมองเห็นสีหน้าเชิดเชิดของป้าที่รอฉันก้มหัวเหตุผลฉันก็พังทลาย ครั้งนี้ฉันจะไม่ทนอีกแล้วป้าเป็นผู้ใหญ่แต่ฉันไม่ต้องการศักดิ์ศรีหรือไงทำไมในความสัมพันธ์แม่ผัวลูกสะใภ้ไม่ว่าแม่ผัวผิดอะไรสุดท้ายต้องเป็นฉันที่ขอโทษเขานี่แหละลูกชายกตัญญูตัวจริงเดิมทีฉันไม่อยากลากเขาเข้าไปแต่ฉันให้หน้าเขาเขากลับไม่เห็นค่าในฐานะลูกสะใภ้ฉันยอมควักสามหมื่นบาทซื้อกำไล ให้แม่เขาเธอยังไม่พอใจทำหน้าบูดบึ้งทุกวันส่วนเขาในฐานะลูกชายกลับมามือเปล่าแต่แม่กลับยิ้มแย้มต้อนรับเขาไม่อายฉันยังอายแทน ไหนว่าชอบคิดบัญชีใช่ไหมงั้นมาคิดกันเธอก็หาเงินทุกปีแต่ตั้งแต่เมื่อไหร่เคยซื้ออะไรให้แม่เธอบ้างครั้งนี้โอกาสพอดีทำให้ฉันดูหน่อยสิต้องใช้เท่าไรถึงเรียกว่ากตัญญูจริงๆสองปีที่แต่งเข้าฉันเห็นชัดว่าป้าลำเอียงลูกชายกว่าลูกสะใภ้กฎเกณฑ์สวยหรูทั้งหลายล้วนใช้กับฉันเมษาและไอ้เท่านั้นส่วนลูกชายของเธอกลับทำลายกฎได้ตามใจเราสามลูกสะใภ้คิดของขวัญอย่างดีทุกปีตั้งใจจะให้ในนามครอบครัวเล็กๆแต่เอาเข้าจริงมันเป็นกฎที่ตั้งขึ้นเพื่อกดผู้หญิงต่างหากสองปีที่ผ่านมาฉันยอมแล้วยอมอีก คิดว่าจะแลกมาด้วยความเคารพสุดท้ายกลับได้แบบได้คืบจะเอาศอก ฉันทนพอแล้วผู้ชายในบ้านนี้รวมทั้งนนท์ไม่เคยสนใจเลยว่าแม่ผัวปฏิบัติกับฉันยุติธรรมหรือไม่แม่ไม่เคยหาเรื่องพวกเขาแต่พอแม่ร้องให้ผู้ชายทั้งบ้านก็รุมตำหนิเราท้ายสุดมีแต่ผู้หญิงอย่างเราที่ถูกบังคับให้ขอโทษนนท์เคยใช้ของขวัญล่อหวานหวังให้ฉันก้มหัวให้แม่แต่ของขวัญพวกนั้นก็ใช้เงินสินสมรสต่างอะไรกับฉันควักเงินปลอบใจตัวเองฉันไม่เล่นเกมนี้ต่อนนท์เริ่มโกรธส่วนป้าพอเห็นลูกชายอยู่ข้างเธอก็ได้ใจเย้ยเห็นไหมลูกชายฉันยังเข้าข้างฉันแล้วปล่อยคำขู่แรงๆถ้าวันนี้ไม่ขอโทษไม่จ่ายเงินที่ควรจ่าย ฉันจะให้ลูกชายฉันหย่ากับเธอ ได้ยินคำว่าหย่าฉันชะงักหันไปถามนนท์ที่ยืนข้างแม่คุณคิดยังไงเขาไม่กล้ามองฉันตอบเสียงเบาผมฟังแม่เขาคงลืมไปแล้วว่าเมื่อสองปีก่อนตอนขอแต่งงานฉันบอกชัดแต่งงานเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์นอกจากเดินต่อไม่ไหวห้ามพูดคำว่าหย่าง่ายๆพอพูดออกมาก็แปลว่าต้องทำแม้คำจะออกจากป้าแต่เขายอมรับแล้วฉันก็เข้าใจว่าเขาเลือกแล้วการแต่งงานของฉันมาถึงปลายทางในเมื่อจบแล้ววันนี้ใครทำให้ฉันไม่สบายใจต้องจ่ายราคาให้หมดความอัดอั้นสองปีวันนี้ต้องทวงคืนส่วนป้ายังยืนยิ้มรอจะกุมฉันอยู่ เธอตำหนิว่าฉันไม่ใส่ใจแถมพาดพิงว่าฉันอนาคตจะไม่เลี้ยงดูเธอถ้าจะว่ากตัญญูตามตันกะเธอสามีหาได้ห้าแสนบาทก็ต้องใช้กับแม่แสนหนึ่งสิแต่งแล้วก็ต้องแคร์แม่ต้องคิดถึงพ่อและลูกในอนาคตรวมๆแล้วแม่ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแสนหนึ่งไม่น่าเกินเลยใช่ไหมงั้นเอาอย่างนั้นก็แล้วกัน เธอบอกให้ฉันซื้อของให้หนึ่งแสนสามหมื่นบาทป้าคิดครู่หนึ่งแล้วโพล่งตัวเลขเอาแค่แสนสามเธอมองกำไลในมือเสียดายไม่ยอมถอดยิ้มเยาะกำไลวงนี้ก็ถือเป็นค่าขอโทษของเธอละกันโอ้โหฉันเพิ่งเห็นคนคิดบัญชีเก่งขนาดนี้ตัดพ่อแม่ฉันออกจากสมการไปหมดเหมือนฉันแต่งเข้าบ้านเธอแล้วถูกซื้อไปเปิดปากจะเอาแสนสามโลภจริงๆสำหรับเธอสิบกับสิบสามดูไม่ต่างกันแม้ฉันเตรียมใจไว้ก็ยังอดหลุดด่าเป็นสำเนียงบ้านเกิดไม่ได้ สองปีฉันทนแล้วทนอีกกลับทำให้เธอกำเริบถึงขั้นกล้าขอแสนสามทำไมไม่ไปปล้นละเดิมทีฉันยังอยากให้หน้าเธอสักหน่อยเพราะเคยรักลูกชายเธอจริงๆแต่ในเมื่อเธอรุกไล่มาถึงขั้นนี้วันนี้ให้รู้รสชาติบ้างตอนสวมกำไลเธอทาครีมไว้ฉันกระชากกำไลออกจนเธอร้องจากเธอโกรธจะพุ่งมาแย่งคืนฉันแค่ยิ้มไม่ใช่อยากได้เงินเหรองั้นกำไลคืนฉันก่อนเดี๋ยวเงินที่จะได้มากกว่านี้ไม่น้อยกว่า ได้ยินอย่างนั้นป้าก็สงบลงหน้ากลับมายิ้มนั่งชิวๆเล่นมือถือป้าสายตาไม่ดีคุยกับเพื่อนสาวต้องใช้เสียงเหมือนไม่มีคนรอบตัวเริ่มโทรหาเพื่อนทีละคนอุ๊ยพี่จ๋าขอบคุณนะคะที่อวยพรวันเกิดรู้ได้ยังไงว่าลูกสะใภ้จะให้เงินสดแสนสามถามว่าตั้งเยอะจะใช้อะไรเหรอแสนสามจะไปเงินใหญ่ที่ไหนซื้ออะไรนิดหน่อยก็หมด ไอ้กับเมษากัดฟันแน่นเมษาใหม่ๆแต่งเข้ามาป้าบอกบ้านจนสินสอดสามหมื่นบาทซื้อทองสามอย่างส่วนไม่นานนี้ไอ้คุยแต่งงานป้าอ้าปากจะเอาสินสอดสามแสนแปดหมื่นแปดไอ้ถามว่าจะมีของฝั่งเจ้าสาวติดตัวมาไหมป้าตอบหน้าตายเลี้ยงแกมายากลำบากเงินสามแสนแปดของว่าที่สามีแน่นอนว่าไม่เอากลับของติดตัวไม่มีสักหยดเพราะชูเอ็นนี้แฟนที่คบกันมาหลายปีก็เกือบเลิกส่วนฉันตอนแต่งป้าก็พูดคล้ายกันบอกว่าเมษาได้สินสอดสามหมื่นเองให้ฉันมากไม่ได้เดี๋ยวอธิบายยากแต่ตอนนี้กลับพูดว่าแสนสามเป็นเงินเล็กน้อย เวลาต้องจ่ายให้คนอื่นแม้เล็กน้อยก็ว่าแพงพอถึงตัวเองเงินมากเท่าไรก็เล็กน้อยใช่ไหม ไอ้กับเมษาส่งข้อความในกรุ๊ปรัวๆถามฉันว่ายอมไหมควรแลมยังไงฉันตอบไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมีละครดีๆดูตอนเดือดอย่าลืมถอยห่างไม่นานพี่ชายฉันโต้งก็มาถึงหอบถุงพลาสติกสีดำใบหนึ่งน้องเอ้ยเรื่องที่สั่งพี่ยังไม่ทันกินข้าวก็ไปจัดมาแล้วดูสิใช่ไหมฉันส่งสัญญาณตาให้เมษากับไอ้พวกเธอก็พาลูกถอยไปไกลป้ามองถุงดำขมวดคิ้วทำไมแพ็คแบบนี้ แม่คะครับนี่แม่เลอะเลือนแล้วค่าเงินก้อนใหญ่ขนาดนี้ไม่แพ็คให้ดีเดี๋ยวมีอะไรไม่คาดคิดทำไงฉันยิ้มแค่แสนสามเองทำไมทำเหมือนให้สิบสามร้อยล้านหน้าป้ายิ้มบานถูมือด้วยความตื่นเต้นนี่เธอจะมาขอโทษฉันใช่ไหมแค่แสนสามจะแสดงความจริงใจได้ยังไงแต่ยังไม่ทันยื่นถุงดำนนหน้าซีด เธอคงไม่คิดจะเอาเงินเก็บทั้งบ้านให้แม่ผมจริงๆใช่ไหมเขาตาโตจ้องถุงดำ แม่ครับแค่วันเกิดครั้งเดียวจะเอาเงินเก็บทั้งบ้านเราจะอยู่อย่างไรแม่อย่าเอาแต่ใจงานผมก็ไม่ง่ายเขาเข้าใจผิดว่าถุงใหญ่คือฉันจะเทหมดให้แม่รีบร้อนรน ลูกไม่ต้องเกรงแม่จะเอาเงินลูกทั้งหมดได้ไงถือว่าให้แม่เปิดหูเปิดตาหน่อยแม่ไม่เคยเห็นเงินเยอะขนาดนี้หรอกแม่เอาแค่แสนสามที่เหลือคืนพวกเธอป้ากล่ำลูกงานลูกก็เหนื่อยแม่จะไปริดรอนน้ำพักน้ำแรงลูกได้ยังไง แม่ดีที่สุดเลยสีหน้านนเปลี่ยนทันทีกลับไปเป็นองครักษ์ผู้ซื่อสัตย์ของแม่อีกครั้ง ฉันมองภาพแม่ลูกอบอุ่นเบื้องหน้าใจรอลุ้นตอนเปิดถุงดำ ลูกมานับเงินกับแม่ถ่ายรูปด้วยกันหน่อยฉันโยนถุงดำไปตรงหน้าป้าหากเป็นก่อนนี้ฉันทำไม่ให้เกียรติแบบนี้เธอคงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแต่ครั้งนี้ไม่โกรธสักนิดฉันยกมือถือถ่ายวินาทีที่แม่กับลูกฉีกถุงดำพอเปิดถุงข้างในเต็มไปด้วยทองก้อนปลอมและธนบัตรกงเต็กจากธนาคารสวรรค์ตัวเลขหน้าธนบัตรเรียงศูนย์พืชแค่ตัวเลขก็เกินแสนสามแล้วฉันยิ้มอวยพรเสียงดัง แม่สุขสันต์วันเกิดนะคะเป็นยังไงคะพอไหมถ้าไม่พอ ก็บอกลูกสะใภ้ได้เลยอยากได้เท่าไรก็มีเท่านั้นป้าเป็นคนถือเคล็ดโดยเฉพาะวันเกิดเธอตกใจขว้างถุงทิ้งทองก้อนปลอมกับเงินกงเต็กกระจายเกลื่อนแวววาวสวยดีทีเดียว พิมพ์เธอเอาของอัปมงคลแบบนี้มาให้แม่ผมได้ยังไงเธอตั้งใจใช่ไหมนนก็ถือเคล็ดรีบซักฉันทันที ป้าขาสั่นทรุดลงกับพื้นคราวนี้ดูสมจริงกว่าตอนแกล้งร้องไห้เยอะฉันอัดคลิปไว้หมดแล้วอัพขึ้นไทม์ไลน์ LINE เพื่อนเก่าของป้าหลายคนฉันก็มี add ไว้ไหนๆป้าชอบอวดก็ให้เพื่อนๆเห็นไปเลยว่าคุณแม่ผู้มั่งคั่งมีความสุขแค่ไหน แม่ขนูลงวิดีโอแล้วนะแม่ดีใจจนยืนไม่ไหวเลยฉันเตือนปู่ย่าตายายกับเอกเพิ่งนึกได้รีบประคองป้าขึ้นไปนั่งบนโซฟาตอนนี้ทุกคนยังตื่นตระหนกไม่กล้าเข้าใกล้กองทองปลอมกับเงินกงเต็กบนพื้น หน้าป้าซีดตัวสั่นอยู่บนโซฟา ฉันพาโต้งไปตักข้าวกินไหนๆพวกเขาไม่มีอารมณ์กินของเต็มโต๊ะฉันก็ลงมือเองกินเสร็จป้าถึงตั้งสติพิมพ์เธอเธอหมายความว่าไงถ้าไม่อยากให้ก็บอกตรงๆฉันจะไปบังคับเธอได้ยังไงฉันเป็นผู้ใหญ่เธอมาเล่นฉันแบบนี้ไม่กตัญญูเลยรีบเก็บของพวกนี้ไปทิ้งสิวันดีๆอับมงคลไหม อ้อใช้คำว่าอย่ามาขู่ฉันแล้วยังบอกว่าไม่ได้บังคับเธอว่ามันอัปมงคลเหรอรู้ไหมข้าบ้านทั้งหลังนี่อัปมงคลที่สุดคือคุณ พิมพ์เธอกล้าพูดกับแม่ผมแบบนี้ได้ยังไงนนลุกขึ้นตำหนิแม่ผมเป็นผู้ใหญ่เธอกล้าด่าว่าแม่ เขาผู้ใหญ่ไม่กตัญญูมารยาทเก็บคำพวกนี้ไว้ตอนฉันยังแคร์เถอะตอนนี้ฉันไม่แคร์แล้วและไม่จำเป็นต้องเคารพครอบครัวของว่าที่อดีตสามีอีกต่อไป คำตำหนิต่างๆมีแต่จะกัดกร่อนสติของฉันทีละน้อย แน่นอนฉันสู้คุณแม่ไม่ได้หรอกเรื่องการอบรมถ้าไม่ได้ผ่านการอบรมมาดีคงทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้เอาการแต่งงานของลูกชายมากดดันให้ลูกสะใภ้ควักแสนสามฉลองวันเกิดนี่แหละกุลธรรมประจำบ้าน ผู้ชายที่อาศัยการแต่งงานบังคับเมียให้เอาแสนสามไปเลี้ยงแม่ตัวเองความสามารถกินเก่งแบบนี้คงสอนกันเฉพาะบ้านเธอใช่ไหมถึงเรียกว่ามีการอบรม พูดจบฉันก็แคปหน้าจอคำพูดลงไทม์ไลน์ LINE ด้วย ไม่ใช่ห่วงหน้าหรืองั้นฉันจะทำให้เสียหน้าให้สุด พิมพ์ถ้าวันนี้ไม่ขอโทษแม่ผมเราไปอย่า ไม่งั้นไงเธอคิดว่าฉันเล่นใหญ่ขนาดนี้แล้วจะเสียดายเธอเหรอ อย่าก็อย่าวันนี้เลย ฉันตอบฉับไวจนว่าที่อดีตสามีอึ้ง เธอจะหย่ากับฉันจริงๆเหรอสติเขาเพิ่งกลับฉันกับนนท์รู้จักกันตอนมหาวิทยาลัยคบกันสองปีแต่งอีกสองปีตลอดมาฉันดูแลบ้านเคารพผู้ใหญ่ดูแลทุกอย่างแม้แต่งานของเขาพ่อฉันก็ช่วยไว้ไม่น้อยตอนนี้อาชีพฉันกำลังขึ้นโปรเจกต์นี้เสร็จจะได้เลื่อนตำแหน่งเงินเดือนเพิ่มรายได้อนาคตยิ่งมาก ฉันไม่อยากยอมรับว่าเขารักฉันเพราะเงินแต่จะให้พูดว่าไม่มีส่วนคิดเรื่องฐานะเลยฉันก็ไม่เชื่อพอฉันรับคำอย่างง่ายดายสีหน้าเขาเหมือนถูกฟ้าผ่า ที่รักเขาตระหนกถึงกับเรียกที่รักอีกครั้ง เธอยังจำได้ไหมตอนขอแต่งงานเธอสัญญาว่าจะไม่พูดคำว่าอย่าเป็นครั้งที่สองถ้าพูดครั้งที่สองแปลว่าเอาจริง วางใจได้ถึงแม้เราจะหย่าโปรเจกต์ที่เธอดูแลก็ยังเป็นของเธอเพียงแต่ต่อไปเธอต้องเรียนรู้การอยู่คนเดียว กระเพาะเธอไม่ดีชอบกินโจ๊กจำไว้ว่าหุงไว้ก่อนนอนตอนเช้าจะไม่เสียเวลาถ้ามีสังสรรค์มากหาคนขับล่วงหน้าฉันคงไปรับเธอไม่ได้แล้ว ฉันบอกเขาทีละคำเขาตาแดงน้ำตาไหลสายตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ฉันเตรียมปล่อยหมัดสุดท้ายใส่ป้า ฉันยังรักเธอเพียงแค่ว่าการแต่งงานเป็นเรื่องสี่เอสองครอบครัวขอโทษนะแม่ของเธอไม่ชอบฉันงั้นเราคงต้องแยกกันฉันจะจดจำเธอเสมอ สายนนแข็งกร้าวหันไปเจ้าแม่นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันชนะในศึกแม่ผัวลูกสะใภ้และจะเป็นครั้งสุดท้ายป้าสะดุ้งกลัวสั่นเครือลูกแม่ก็ไม่รู้ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้แต่ก่อนยังดีๆ ยังมีหน้าพูดอีกถ้าไม่ใช่เพราะแม่ทำไม่ดีกับพิมพ์เขาจะหย่ากับผมเพราะแม่เหรอ ทั้งหมดเป็นเพราะแม่แม่ไม่อยากให้ลูกชายตัวเองมีชีวิตดีๆเหรอ ทอนพิมพ์แต่งป้าซื้อกำไลทองให้สามหมื่นบาทแล้วยังจะไม่พอใจอะไรอีกฉันสะกิดโต้งให้หยิบของหนักที่เตรียมไว้โต้งล้วงกล่องเล็กจากกระเป๋าฉันยื่นสิ่งที่ครอบครัวเขาเคยให้ตอนแต่งงานคืนให้นนท์สิ่งที่พวกคุณให้ฉันวันนี้ฉันคืนครบถือเป็นค่าขอโทษที่ทำไม่ดีต่อเธอแต่นนท์ไม่รับฉันกลอกตาอะไรแค่นี้จะเรียกค่าขอโทษถ้ามั่นนักก็อย่าไปเถอะอย่ามาแตะโบนัสฉันฉันไม่กล้ารับหรอกไม่จำเป็นต้องให้ทองสามชิ้นเล็กน้อยนี้มาทำให้วุ่นทีหลัง แม่คุณขอโทษพิมพ์ถ้าไม่ใช่เพราะแม่พิมพ์เอสคิดอยากหย่ากับผมไหมแม่เกินไปนนลากแม่มาก้มขอโทษจากนั้นก็กลายเป็นเหมือนนกกระทาตื่นกลัวเป็นผู้ใหญ่แล้วทำไมถึงเอาแต่ใจได้เขาตะโกนจังหวะนั้นเอกกับลุงประสิทธิ์รีบเข้ามาจะช่วยป้า ถ้าไม่ใช่พวกคุณตามใจเธอมาตลอด ฉันจะเดินมาถึงขั้นต้องหย่าไหมตอนนี้นนท์เหมือนนักรบปะทะคารมกับครอบครัวแสนสามกล้าเปิดปากได้ยังไงตัวเองหาได้หรือเปล่าป้าร้องให้สะอึกสะอื้นไม่มีใครเข้าข้างเธอทำได้แต่ก้มขอโทษขอโทษเป็นความผิดของฉัน นนท์มองฉันด้วยความอาลัยต่อไปผมจะไม่ให้เธอเจ็บอีก เธอให้อภัยผมสักครั้งเถอะ ฉันจ้องเขาเย็นชาต้องยอมรับสามีที่ฉันเลือกต่ำกว่าที่คิดวิธีจัดการปัญหาครอบครัวของเขาคือปกป้องผลประโยชน์ตัวเองไม่สนว่าใครถูกใครผิดใครแต่ผลประโยชน์ของเขาคนนั้นผิด ตอนนี้เธอกำลังจะเลื่อนตำแหน่งถ้าเธอร่วมมือกับฉันอย่าเราจะจัดการอย่างเงียบๆจะไม่กระทบงานเธอแต่ถ้าเธอจะลากฉันลงไปด้วยก็เอาให้สุดงานทุกคนพังไปด้วยกันฉันไม่ทำงานก็ได้พ่อแม่ฉันยังเลี้ยงฉันได้แล้วเธอล่ะตอนที่เขาเลือกแต่งกับฉันก็เพราะทรัพยากรครอบครัวฉันเขาเสวยผลมาแล้ววันนี้ก็ต้องถูกสิ่งนี้ผูกมัดไม่ว่าเขาจะยอมหรือไม่ฉันก็จะอย่าเว้นแต่เขาจะยอมทิ้งงานที่สั่งสมมาเพื่อมาสู้กับฉันแต่จริงๆเราไม่ได้มีเวรลึกแค่ไปกันไม่รอดต้องขยับเข้ามาใกล้กลัวอีกฝ่ายเดือดแต่เวลานี้ต่อให้แจกเงินสดก็ไม่ปะทะและก็ไม่มีความจำเป็น ทรัพย์สิน พี เอ ไอ แบ่งโบนัสครั้งนี้ของเธอก็ต้องแบ่งครึ่ง ปากเขาบอกเสียดายฉันแต่ตอนแบ่งทรัพย์กลับใจเย็นผิดปกติไม่ยอมปล่อยสักสตังค์ดีเหมือนกันแม้โบนัสห้าแสนบาทถูกหั่นครึ่งจะเจ็บแต่ฉันจะไม่ยอมให้เงินห้าแสนบาทมาถ่วงขั้นตอนการหย่าเราไปต่อไม่ได้แล้วยืดเยื้อมีแต่เสียโอกาสอนาคต ซี เอ ฉัน ได้เธอจะไปก็ไปอย่ามาเสียใจทีหลังป้ายืนข้างๆเห็นลูกชายคำนวณคลั่งมือพอรู้ว่ายังจะตักอะไรจากฉันได้อีกก็ยิ้มปลื้มนนหน้าหม่นแม้ได้เปรียบในทรัพย์สินแต่คนที่ทำเงินได้จริงคือฉัน พรุ่งนี้เช้าเก้าโมงไปที่ว่าการอำเภอจดหย่าฉันทิ้งคำไว้แล้วไปกับโตง ให้ฉันถือเงินกงเต็กมาส่งเนี่ยนะต้องกำมัดเรามาบ้านคนอื่นก่อนถ้าลงมือก่อนเราเสียเปรียบ ฉันก็คิดว่าจะมีเรื่องพระเงินกงเต็กเหมือนกันสุดท้ายเราพี่น้องเล่นกีฬาต่อสู้สองต่อสามก็น่าจะไม่แพ้ใครจะคิดว่าพอเป็นเรื่องเงินทุกอย่างกลับสงบวันถัดมาต้องไปกับฉันนนมาตรงเวลาเซ็นสัญญาอย่างเงียบๆเรานัดกันว่าอีกหนึ่งเดือนค่อยมารับใบหย่า ระหว่างนั้นกรุ๊ปแชทสามสาวฉันไอเมษากลับมาคึกคักไอส่งรูปใบทะเบียนสมรสฝั่งแม่แกเคลียร์ยัง ฉันขโมยทะเบียนบ้านมา ต้องเรียกพี่พิมพ์สิ เมื่อวานแกออกไปแล้วฉันโดนผู้ชายในบ้านดุทั้งวันทุกคนโทษฉันทำให้บ้านเสียลูกสะใภ้รวยๆเสียงไอหัวเราะในสายเมื่อวานแม่ฉันโทรอวดทั่วซอยใช่ไหมผลคือพอเพื่อนเพื่อนเห็นไทม์ไลน์ของเธอเขาโซมาล้อเป็นแถวเธอร้องให้ทั้งบ่ายไม่ได้สนใจฉันฉันก็เลยหยิบทะเบียนบ้านไปจดเลยในสายมีเสียงประกาศที่สนามบินดอนเมืองตามมาด้วยรูปสองมือประสานรูปสลิปโอน สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทและบอร์ดดิ้งพาดไปเชียงใหม่ บายบายขึ้นเครื่องก่อนนะฉันจะย้ายไปอยู่กับสามีต่างจังหวัดอวยพรด้วย ขึ้นเครื่องแล้วไอโพสต์ไทม์ไลน์ LINE ชิ้นปลาตัวน้อยว่ายอิสระสี่ทิศแปดทาง ตอนฉันเจอไอครั้งแรกเขายังปีสองร่าเริงพูดเก่งวันหนึ่งไปเจอคำถามมองการแต่งงานไกลบ้านยังไงเขาบอกมั่นใจจะไม่แต่งไกลบ้านอยากเจอพ่อแม่ทุกวันอยากแต่งติดบ้านเลย แต่ในใจเขารู้ครอบครัวไม่ได้รักเขามากความปรารถนาน้อยนิดคืออยากให้พี่ชายสองคนดีกับเขาสักหน่อยแต่แม้แต่อบอุ่นเพียงน้อยนิดพ่อแม่ยังหวง ในที่สุดหลังจบสองปีเขาเห็นชัดและเดินออกมาไกลอย่างสิ้นเชิง ขอให้มีความสุขนะเมษาอวยพรไอแล้วต่อด้วยฉันก็เตรียมหย่าแล้ว เมื่อคืนตอนกินข้าวสามีฉันตักกับข้าวที่ฉันชอบให้ป้าก็บอกให้ฉันกินเยอะหลังอาหารยังช่วยล้างผลไม้ชมฉันสองสามคำแล้วบอกว่าทองมั่นของฉันเลือกไม่ดีอยากพาไปเสริมชุดที่แพงกว่านี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาดีกับฉันแต่ฉันแต่งมาเจ็ดปีแล้ว ฉันเคยคิดว่าเขาไม่รู้วิธีทำดีกับคนอื่นปรากฏว่าไม่ใช่เขารู้รู้ทุกอย่าง ปลายสายเสียงเมษาสั่นตอนกลางคืนสามีบอกฉันอย่าคิดอย่าบอกว่าจะดีต่อฉันต่อไปพวกเขารู้ทุกอย่างแต่ปล่อยให้ฉันทนความรุนแรงเงียบเงียบเจ็ดปี ยังจะพูดว่าจะดีขึ้นใครอยากได้กันฉันไม่ได้แต่งไม่ออกขอทานให้เขารับเลี้ยงซะหน่อยก็คงไม่ใช่ตลกเขายังไม่ยอมฉันฟ้องแล้วคราวนี้จะหย่าให้ได้ เมษาที่ปกติอ่อนโยนตอนนี้เสียงหนักแน่นเยือกเย็น ฉันไถไทม์ไลน์ต่อแล้วเข้าไปดูกรุ๊ปที่เงียบไปนานกรุ๊ปที่แม่ผัววีเอเพื่อนสาวตั้งไว้ ข่าวแม่ผัวบีบลูกสะใภ้หย่าแล้วยังถูกลูกสะใภ้มอบเงินกงเต็กถุงใหญ่ลือกันในกรุ๊ปมาแล้วสองวัน ฉันรีบใช้ไอดีสำรองเข้ากรุ๊ปนั่งเงียบกินเผือกรอให้ทุกคนรู้ว่าแม่ผัวไม่เพียงทำให้ลูกสาวหนีไกลยังทำให้ลูกสะใภ้สองคนหย่าตามไม่รู้กรุ๊ปจะระเบิดแค่ไหนฉันทำงานไปดูดราม่าไปใจนิ่งสนิทหลังหย่าสภาพฉันดีกว่าเดิม หนึ่งเดือนผ่านไปโต้งไม่สบายใจพาไปรับใบหย่าที่อำเภอนนท์ผอมโทรมพยายามเข้าใกล้จะพูดอะไรแต่ถูกโต้งกันไว้ ขอโทษนะเดือนนี้ไม่มีเธอผมลำบากมาก ฉันหัวเราะเย็นโทษทีที่ก่อนหน้านี้ทำให้คุณเหนื่อยแต่คุณยังมีแม่คุณไม่ใช่เหรอให้เธอดูแลคุณสิมาบอกฉันทำไม ผู้ชายคนนี้ในการแต่งงานไม่เคยสนใจความรู้สึกฉันเอาแต่คำนวณว่าใครใช้เงินกับแม่เขาเท่าไหร่และอยากให้ฉันควักพาเขาเที่ยวอีกตอนนี้รู้สึกลำบากสายไปแล้ว พอพูดถึงแม่เขาหน้าดำคล้ำกัดฟันบ่นผมทำงานหัวหมุนงานเลี้ยงเต็มไปหมดขอให้เธอมาช่วยดูบ้านก็ปวดนั่นปวดนี่เอะก็ขอเงิน ไม่ทันขาดคำมือถือเขาดังรับสายแล้วหน้าซีดอะไรนะเธอไปเที่ยวซื้อกำไลตั้งแสนบ้าไปแล้วเหรอผมบอกกี่ครั้งแล้วของตามแหล่งท่องเที่ยวมันหลอก เขาวางสายเดินกระแทกเท้าตะโกนจะมาขอเงินผมอีกทำไมเธอหกล้มก็ไปหาพี่ใหญ่สิพี่ใหญ่พระอยากกับพี่สะใภ้ไม่ได้สิทธิ์ลูกตอนนี้ระบายใส่เธอเธอไม่กล้ารบกวนเขาเลยมารีดผมเหรอเพราะผมหาเงินมากผมเลยสมควรถูกรีดเหรอ เขาโกรธจะอย่ามาพูดตันกับเพี้ยนถ้าไม่ใช่เธอคิดแต่จะคำนวณว่าใครใช้เงินกับเธอผมกับพี่จะถึงขั้นเมียลูกแตกกระสานไหมน้องสาวก็ถูกเธอบีบให้ออกไปไกลตอนนี้ยังจะลากผมลงไปอีกจะรักษาไม่รักษาก็เรื่องของเธออยู่ไม่ได้ก็ช่างยังจะกล้าหาว่าผมอกตัญญูผมก็ไม่ใช่ไม่ให้เงินแม่กับพ่อแต่เธอเอาไปผลาญตอนนี้หันมาว่าผมผมหาง่ายนักหรือเธอให้พ่อแบ่งเงินค่ายาให้เธอดังบ้าหรือไงแยกกับพ่อไปเลยอย่าทำร้ายเขาอีก เธอเอาเงินค่ายาพ่อไปผลาญพ่อเข้าโรงพยาบาลเธอบอกจะไปดูแลสุดท้ายหลังเงินถูกเธอเอาไปเที่ยวโดนหลอกอีกก่อนนี้งานหนักแค่ไหนก็ทำได้ตอนนี้ทำไมถึงเปราะบาง ฉันมองนิ่งๆไม่มีคลื่นในใจ ฉันจูงต้องหันหลังเดินนนยังติดอยู่กับขยะกระจุกกระจิกในชีวิตส่วนฉันหลุดพ้นเสียที